COIN NEWS MOON กด Subscribe ด้วยนะครับ
NFT เมื่อไหร่จะมาสักทีนะครับ แต่กระแส NFT เนี่ยของ Shiba Inu เนี่ยวาฬต่างก็เข้ามาเก็บอย่างมากเลย ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ การกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เราได้พูดถึงกระแสของ NFT นะครับ ก็ทำให้วาฬเนี่ยเริ่มเข้ามาสะสม Shiba อย่างเรื่อยๆ ประมาณสัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับวาฬที่เข้ามาแรกๆคือวาฬ Ethereum 1000 แล้วก็ Ethereum 1000 ตัวที่ 2 นะครับ แล้วก็มีเมื่อวานนี้มีวาฬจิระยะ และครั้งนี้นะครับก็เป็นวาฬ ตัวหนึ่ง นะครับ อันนี้ซื้อ Shiba เนี่ยหมื่นล้านเหรียญเลย นะครับ แล้วก็ซื้อในกระเป๋าเดียว ฉะนั้นโทเค็นเนี่ยมีการซื้อเป็นมหาศาลนะครับ เพิ่มขึ้นประมาณ 49.9% นะครับจุด9พันล้าน Shiba นะครับ ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะครับ ฉะนั้น เหรียญจำนวนทั้งหมดเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยประมาณ 48 billion นะครับ แต่ว่า เนื่องจากค่าธุรกรรม ของ Ethereum มันแพงนะครับ เลยได้แค่ 47 กว่าๆนะครับ เกือบ 48 นะ แล้วจากนั้นวาฬก็มีการเก็บ Shiba เนี่ยเข้าเรื่อยๆนะครับ เพียงแต่เรารอกระแสว่า NFT จะมาเมื่อไหร่นะครับ และผมคิดว่า NFT เนี่ยน่าจะมาตอนตลาดคริปโตเนี่ยเริ่มสีเขียวบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะยังไม่เปิดตัวแหละ เพราะว่าถ้าเปิดไปนะครับ มันก็ไปฝืนตลาดนะครับ แล้วก็ บรรดาวาฬต่างๆ เขาคงจับจ้อง นะครับไอเหรียญ Shiba อยู่แล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดมันสวนตลาดก็กดมันซะเลยนะครับ นั้น เราก็ต้องดูต่อไปนะครับ ว่ากระแส NFT เนี่ย จะมาเมื่อไหร่นะครับ ที่เป็น partner กับ Lamborghini เนี่ย อันนี้จะเป็นตัว keyword หลักเลยนะครับ ที่จะทำให้ Shiba เนี่ยมีการกระตุ้นราคาครั้งใหญ่ แต่อาจจะไม่ได้ moon นะครับ เพราะราคาเนี่ย มันเสียไปแล้วนะครับ แล้ว เราต้องดูอีกทีว่า เขาพร้อมจะเอาลงมาเล่นในกระดาน Exchange อีกทีเมื่อไหร่ครับ เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่า ตอนนี้สภาวะตลาด Bitcoin ไม่ดี เอาแหละรายละเอียดนะ มีประมาณนี้นะครับ ก็ใครก็ติดตามกันได้นะครับ ผมจะมาอัปเดตข่าวทุกวันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็ เราก็หวังว่า Shiba นะจะ go to the moon นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่า เรามีกลุ่ม Shiba ด้วยทักเข้าไปที่เพจแล้วกันเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้นะครับ ส่งลิงก์ส่ง QR code ให้นะครับแล้วเรามีสปอนเซอร์ตัวหนึ่งชื่อ Penguin Stock นะครับเป็นเหรียญคริปโตตัวหนึ่งนะครับจริงๆเป็นเหรียญสกุลของเขาแหละนะครับเป็นสกุลที่ มีความผันผวน พอสมควรนะครับไม่ใช่เป็น ไม่ได้มีค่าตรงเท่ากับ US ดอลลาร์นะครับก็ใช้ในแพลตฟอร์มPenguin Stock สามารถเข้าไปหาโหลดได้อยากสร้างรายได้อยากขุดเหรียญในนั้นนะครับสามารถเข้าไป ทำรายการในนั้นได้แล้วก็เน้นย้ำนะครับว่าคุณจะเข้าไปเล่นพวกนี้มันมีความเสี่ยงนะครับและถ้าเกิดคุณอยากทำรายได้อยากลงทุนกับมันเนี่ย ก็แล้วแต่คุณเลยละกันนะครับผมแนะนำประมาณนี้ว่าถ้าเกิดอยากเล่นก็สามารถเข้าไปได้ครับสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า Shiba นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ